แต่ถ้าจะแต่ถ้าจะให้จริงๆอ่ะก็หลังไมค์กับผมได้ คือหลายๆช่องก็เริ่มมาออกแล้วนะ เพราะว่าอ่ะ เหมือนเพื่อนๆ donate ให้ผมห้าสิบทูเงี้ย มันกินเปอร์เซ็นต์ผมไปสิบสี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ เออ ไม่น้อยนะเว้ยสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คือกูหายไปแล้วสิบสี่บาทอะไรเงี้ย เท่ากูได้ประมาณสามสิบ สามหกใช่ปะ ก็เลยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับผม เท่าเอาเป็นเพื่อนเอาไปเติม แล้วส่งของให้กูง่ายกว่า <laughs> เยอะ บทคนจะเอานะ ได้หมดแหละ แก้เกม แก้เกม บอกแล้วช่องผมหาสาระไม่ค่อยเจอ ผมชอบจอยคนเดียวนะครับผม เกมมาก็ประมาณนี้แหละ ไม่รู้ว่าวันไหนจะได้รีหรือเปล่า <laughs> ไงทีมอยู่ฝั่งตรงข้าม <laughs> ก็คือเพื่อนอ่า donate เสียเปอร์เซ็นต์ยังไง มันมันเสียเปอร์เซ็นต์ตรงที่เว็บเติมครับ เหมือนเหมือนผมเอาลิงก์ให้ใช่ป่ะ ก็คือน้องๆก็จะไปเติมใส่เว็บ แล้วผมจะได้เงิน แต่ทีเนี้ยกว่าผมจะได้เงินอ่ะ มันจะต้องผ่านเปอร์เซ็นต์ที่เว็บหักก่อน มันไม่มีเว็บไหนหรอกครับ ที่จะเปิดให้แลกบัตร เออ ให้แลกบัตรทรูเป็นเงินสดโดยที่ไม่เสียค่าธรรมเนียมอะไรแบบเนี้ย เขาก็อยากได้เงินเหมือนกัน เขาก็ต้องหักเปอร์เซ็นต์ของเขาไป มันก็เลยเกิดค่าธรรมเนียมขึ้นมาครับผม สิบ เว็บส่วนมากที่เขาทำก็คือ donate เป็น True Money แล้วขึ้นจอสตรีมเนี้ยจะเสียประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าเอาร้อยหนึ่งก็สิบสี่บาทอะไรเงี้ย มันจะไม่เหมือนพวก True Wallet ถ้า True Wallet เนี้ยบางทีมันจะมันจะเสียค่าธรรมเนียมน้อยกว่าหรืออาจจะไม่เสียเลย donate มาห้าสิบก็คือผมก็ได้ห้าสิบ ก็ขอบคุณอะไรวันนี้ เฮ้ย เออเจอ support กูแล้วไอ้หนู เกมนี้กูมากับ sup เว้ย
อะไรของมัน
ทำนี้ไม่เกรงใจ ทำไม่เกรงใจทีมกูเลยนะ มึงทำไม่เกรงใจทีมกูเลย กูมี stun มึงตายแล้วไอ้หนู ขู่ไว้ก่อน ขู่ไว้ก่อน เอาอีกได้ เอาอีกได้ ใส่ผ้าคลุมแดงรอเลย ยังไม่อัพด้วยใช่ป่ะ ยังไม่อัพด้วย เดี๋ยวมีเหลือง
ไม่มีดึงแล้ว
ตัวไหนก็ได้มั้งจริงๆอะ ระวังนะครับ
เฮ้ยเฮียมันจะเอาไหมเนี่ย
กูบอกกูยังไม่มีเดิน
<laughs> ทีมกู
ตัดได้วะล่ะแค่กูชาร์จถังเข้าไป
อืมมาแล้วผมตัวแรก
รอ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 
คุยอะไรล่ะคุยอะไรคุยอะไร
ขอเวลสาม
โอ้โห ไงมาเว้ยมาเว้ย เอา อันนี้ก่อนเอาค่าสเต็งไว้ก่อนแล้วกัน ตีเร็วอย่าพึ่ง เกมนี้ผมไม่ออกเป็นรองเท้าก่อนแล้วกัน ปกติผมไม่ออกเอลเดอร์ก่อนใช่ปะล่ะเปลี่ยนรองเท้าบ้าง
ตัดรุ่นล่างนี้เนี่ยรุ่นจริง
เฮ้ยรุนจริงเฮ้ย support วิ่งดิ
ปวดไม่หายแล้ว
<laughs> กูว่าไม่น่าทันแล้วล่ะ
มันลงมาแล้วเออเฮียมันลงมาแล้ว
มันหายแล้วมันจะไปล่างดูดิ
ไอ้ แม่งคีบยังแย่งคีบกูอีกเนี่ย ใจเย็นเพื่อน มานามี skill เดียวแต่ตายอ่ะ
แน่ใจ
ไม่แน่ใจเท่าไหร่ <laughs> น่าจะได้ละ เฮ้ยเวรกรรมไปซื้อโล่มาสองอันซื้อมาทำไมเนี่ย เหมือนชาแมนมันไม่อัพผ้าคลุมป่าวะ
เออมันไม่อัพฮิวมั้ง
เออ น่าจะอัพได้น่าจะเอาได้ทีเนี้ย Berserker อะเอา Berserker ดีกว่าบางกว่าเยอะเลย
เออ
น่าจะเน้น heal กับ skill หนึ่งนะครับผม
เออเดี๋ยวเบิด
อืมตายเถอะ
โอ้โหหลังหน้าหายยาวเลยวะ
ต่อได้นะ ตันได้ปะตันได้ปะ
ทำไม่ได้สามวิเฮีย
ว่า ไม่ได้แล้ววะกูว่า มันเน้นรถเกาะนี่หว่า
มีเลือดอยู่เอาได้ปะ
ผมมี skill สามอะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยสุดยอดเพื่อน ใช้ได้ใช้ได้แต่กูกลับละเลื่อนหมด
ให้เรากลับด้วย
การป้อมล้วงปะคาป้อมอะไรก็ได้
เฮ้ไดคาป้อมบี
สวัสดีช่อง ที เอ็ม พี ด้วยครับผม
ได้บนขึ้นบนนะได้วินวอล์กได้ได้ได้วอล์ก
เดี๋ยวนี้ไลฟ์ทุกวันเลยเฮ้ยผมไม่มีเวลาลงคลิป
ดับเบิลด้วยกลางอะโดน
เหมือนช่องพี่นี่หว่า เออวันนี้ผมเห็นต้นอ่อนทั้งวันเลย ผมว่าจะชวนอยู่ ชวนมาแบก แพ้ชิบหายเลย
โหลแล้วบนแบบพี่อ้อมหลัง
คือผมไม่ค่อยมีเวลานั่งทำคลิปอะที่แบบมานั่ง
เกมวิ่งมา รอไว้ได้ปะ
รอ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  ทันทันทันเอาให้ทันวิ่ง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 
วิ่งวิ่งทันอยู่ทันอยู่
ทันอยู่แล้วล่ะ โอ้ยมาเป็นทั้งบ้านมึงเอ้ย ต้องตายแหละ
อันดักหน้ากดลงพื้นไหม
มาแล้วผมเคมเคมมัน
เอาลักหน้า
เคม เคมโอ้โหได้อย่างนี้ดีกว่าป้อมแล้วผม คือบางทีผมเห็น พี เอ็ม พี มา คอมมงคอมเมนต์เนี่ยบางทีผมแทบจะไม่รู้จะเรียกใครนะ ระหว่างคุณต้นกับคุณเล็กนะ มันเลยเป็นความที่แบบว่ากูไม่มั่นใจว่ากูจะเรียกชื่อใครอ่ะ เออแล้วกูเรียกกูจะเรียกถูกหรือเปล่า แล้วกูเรียกถูกเขาจะด่ากูไหม <laughs> เข้าใจปะ เออ อะไรประมาณนี้ เนี่ยผมก็ถ้าหาสาระแนะนำไปช่อง ที เอ็มพี นะครับผมถ้าหาความหัวร้อนเนี่ยมาช่องผมแล้วกันเอาดูเลือดแล้วกันปะ
ใครเอา กลางนี่
เฮ้ยเนี่ยบนอ่ะ
เอาได้แล้วเนี่ยเฮ้ยเนี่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 ย
ป่าก็มี เอาดิ
อืมอืม อืม
มาแล้วมั้ง
โอ้แม่งเยอะโอ้แม่งเยอะซับกูหน่อยเออ
โอ้ยหัวไฟลุกวิสเล
แม่ง <laughs> อย่าวิ่งมึงวิ่งดิ
บอกยี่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 นี่
เดี๋ยวเก้ได้เรื่องอยู่อ่ะสิบวิสิบวิ
เฮ้ยต้องไปบวกข้างบนวิ่งมาก่อนต้องไปบวกข้างบนพี่เกมดึงมันลงมาได้ป่ะไอ้วิเลยอ่ะ
นะโอ้โห สัตว์
เฮ้ยฟินนะโหลทำไรอยากยิง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาด้วยด้วยด้วย
อยากยิงยิงเลยเพื่อนอยากยิงยิงเลยเอออ่ะ กูวิ่งไปอันตีให้ได้อ่ะอยากยิงยิงเลยไม่มีตบไม่มีตบเดดวูดไม่มีตบเดดวูดไม่มีตบ
ไม่ไม่มีตบเราเอายิงดิยิงดิ double damage มีไว้ทำไมล่ะยิง มาแล้วมาแล้วฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลลิจิเนียฮัลโหลลิจิเนียฮัลโหลลิจิเนียสวย
โอ้ ตายแล้วกูดันไปโดนคอด้วยโทษเพื่อน
โอ้โห กูเต็มที่แล้วอ่ะ
กูว่ากูออกมาห่างแล้วนะ
แบกของก่อนน่าจะได้ละ โอเคบาย แหมแม่คุณก็เอาป้อมอย่างเดียวเลยเว้ยเฮ้ย ไม่มีใครวาร์ปล่างมั้ยไม่น่าทันแล้วล่ะมาออกกลางดีกว่ามา เหมือนมานาผมจะไม่พอนะครับ
โอ้ยเหี้ยบานเลย
จะต้องออกบัตรชาลิก เดี๋ยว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 อะไรวงวงบานบานวะ ดึงดึงมาได้ปะ
อยากทำอยู่
ต้องฟอร์มเสียแล้วจังหวะเนี้ย โอ้โห
แหมนิดเดียว
ลางแตกอะ ขอรู้ได้ไหม จิตใจทำด้วยอะไรเฮ้ยมันมีรีมานาว่ะขอบคุณ subscribe ครับผม ขอแบบแฮทได้ไหมแฮท เฮ้ยอินวิทได้เหมือนกัน มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวต้องเอาอารักหน้าก่อนว่ะ นี่ตี slow เฮ้ยเอาแล้ว อืม support เลยมึง support เลยมึง support เลยมึง
โอ้โหโดนสองอันตีเลยฟินกูไม่มีอันติช่วยมึงด้วย
support เลยมึงโอ้ยแม็กติดติดติด ทีมกูไปไหนหมดวะ
เฮ้ยกูตายโอ้กูตาย
เฮ้ยสับขาหลอกสับขาหลอกจังหวะนี้โยนไม้ไปดึงแส้ด้วยผมเฮ้ยมันไม่ใช่แส้มันเป็นโซ่นี่หว่า
กูตาย โอ้ยกูตายโอ้ยกูตาย
อันโดนตัวเดียวด้วย
ต้องปล่อยตายวะ
ตายไอ้เหี้ย
เฮ้ยแม่งรอดดักดักแบบดักแบบ
เฮ้ยวิ่งวิ่ง
เชดแม่งได้วะเฮ้ย
อ้าอย่ามายุ่งกับกู เฮ้ยมันจะตาย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มานาไม่พอออกอันนี้เลย
อะไรอะไรเฮ้ยอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ย
โอ้โหเรียบร้อย
สัตว์นี่มึง แม่งกวนตีนเอี้ยงจะฆ่ากูไม่ได้เลยสัตว์
<laughs> อารมณ์เหมือนกูเกมเมื่อกี้เลยวะ
เจอกูกดเขียวไปเหี้ยยืนงงกันพักนึงไง
จังจังหวะที่ผมไปตามแม็กมัดในป้อมอะ คิดได้ไงวะเนี่ยกู ไปดึงมาดึงมา
ดึงอะไรกูเพิ่งดึงไปเอง
เอ้ยโอ้ไม่ล็อกเลยว่ะ
ใจเย็นๆอยู่วะ
เราเป็นชาวล็อกเราต้องดึงรัวๆ
โอ้ยดึงดาวอ่ะ
เกตหายเกตหาย โอ้ยไม่มันก็ออกกาวเหมือนกันเว้ยชีวิตนี้ไม่ไปไหนแล้วบางทีมนู้นอะ
เยอะแล้วว่ะไอ้เหี้ย
เออกูแยกแล้วแม่ง ดิจิเนียหายแล้วเนี่ย ฟาร์มอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
แยกไหมอะบวกดิ
ขอดิจิเนียก่อนได้ป่ะ
ทืบแม่งเลยเพื่อน
ตาเอ๋ ยังยังผมมีผมมีแววมันต้องอยู่แถวเนี้ยอันแน่
เมื่อกี้ปิ้นกูหัวสั่นเลย
ยังโล่งอยู่
ทั้งตบหน้าทั้งตบหัวไม่รู้จะโดนอะไรดีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทีมมันแปลกๆว่ะ
โดนล็อก
มาแล้วมาแล้วลิจิเนียลิจิเนีย
ก็ไม่กล้าเข้าเว้ย
ลิจิเนียสวัสดีกูเพ่นแล้วครับผม มานำไม่พอว่ะผมต้องออกบาชาลิกว่ะ ว่าถ้าผมฆ่าได้ไหมคะ
ทืบแม่งเลย
หรือเพื่อนฆ่าได้ผมยังมีมานาสามารถ skill ต่อได้ไง จังหวะวอลอะไรเงี้ย เดี๋ยวเอา บี เค บี นะครับผม แต่อาจจะได้ออกบิงมั้งผมว่า อาจจะเข้าอารักหน้าไม่ทันอะไรเงี้ย กดมานาไป มันเยอะว่ะ เอาตัวหลังตัวหลังสักตัว
ดึง
เฮ้ยเข้างี้เลยเหรอ อุ้ยในเกิน ในเกินว่ะเฮ้ยระวังระวัง เมื่อกี้ผมอยู่ในป้อมคนเดียวเลยอะ
แหมก็ได้อันติปะวะ
ได้ที่ไหนหรอนู่นกูอยู่นู่น
โอ้ อันติอ่าเนี่ยอันยองอาเซโย
เฮ้ยมีทั้งอติมีทั้งอันยอง นี่กูอยู่ประเทศอะไรเนี่ย
เยสมีรีมานาด้วยอย่างนี้สนุกเลย
มีปะ มีปะ โอ้ย เดี๋ยวผมเข้าหลังมาเอาเปล่า เงียบกิ๊บทีมกูทีมกูเงียบกิ๊บ
กูตายให้คาป้อมเลยแล้วก็
ไปได้มันได้ตูดมันเพื่อน
อืมไดส์
ไป
ทำไมรู้สึกว่าบินช้ากว่าตัวเดินวะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
หรือกูคิดไปเองวะเพื่อน <laughs> เหมือนรู้สึกมันบินช้าๆไม่รู้วะ
ล็อกแล้วก็มีหิว
ชีวิตนี้ไม่ไปไหนอะอยู่ตรงเนี้ย
เงยเหี้ย
มาแล้วล็อก
เนี่ยมีรีมานาด้วยเป็นไงอ่ะเนี่ยเป็นไงโดนล็อกไอ้เหี้ยเฟี้ยวจัดตาย
<laughs> เฮียกูหลบทัน มาแล้วผมมาแล้วมาแล้วตีสองนี่ตีตี
ไอ้พี่เต้กูไม่มีสติ
ตีตี โอ้ยช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยมาดิกด power supply ตีโอ้ยโดนล็อก
หลังโดนได้
ไอ้เหี้ยโดนล็อกขา ดูดูแรปโซดี้กูมีความพยายามสูง
ดึงดึงดึง ดึงดึงดึง
เฮ้ยกูบอกไม่มีใครตามกูทันเลย ใช่ไหม โหต้องบอกอย่างนี้เนี่ยเอ้ย คราวหน้านี่แบบ
อ่ามันมาแล้วมึงมีบิงแล้วทีเนี้ยมึงหัวลั่นแน่
คราวหน้าต้องใส่ชื่อนะ คุณเล็ก วงเล็บมาเลยหวัดดีผมเล็กเองอะไรแบบเนี้ย <laughs> คือแบบมี แอดมินสองคนมันก็อย่างนี้แหละบางทีเราก็เรียกไม่ถูกไงใช่ปะล่ะ แต่ก็โอเคครับผมผมก็ชอบสไตล์การพากย์เขานะใช้ได้
เดี๋ยวมันไปเอามาหน้ากันเลยเลย
ไอ้ เอากลับแล้วเหรอโหยนี่อุตส่าห์โทรคุยกับ จี เอ็ม เอาแฮชมาส่งเนี่ย
โอ้โหที่โทรคุย
<laughs>
ไปดิอยากบวกก็ไปเปิดเลยเนี่ยมีอันติให้
โอ้ยได้อยู่แล้วเพื่อนไปแล้วเนี่ย ลักหลบก่อน เอาศาสตร์วนมาโอ้โหแล้วใครไปบวกล่างวะเนี่ยดึงเลนไปหมดเลย มาแล้วมาแล้วเรามามาแล้วเรามาเรามาแล้ว โอ้ยติดอะไรวะ
Serial killer. Double serving.
หวัดดี หวัดดีจะซูม
วิสเลเฮียจะตายแล้ววิ่งหนีกูจังเลย
だね。
ตี
บอกแล้วตบไม่มีวันตายเหี้ยยังถึกอะ
สุดยอด
ขนาดแมงมุมเดินไล่กัดมึงเดินยังเดินหนีกูอะ
ชิดขี้ ไอ้ยี่นี่มันเหนือคนปะเนี่ย
เออเหี้ยแม่งโดนแมงมุมไล่กัดจะตายอยู่แล้วกูจะช่วยมันมันยังเดินหนีกูอยู่เลย
เหนือคนไปแล้ว
ไปทืบมัน
เอ้บิงมาคอที่สวยเลยเนี่ย
เป็นจุดผู้ไหน
เฮ้ยเอาว่ะมีรถเกาะว่ะเฮ้ย วัวไปก่อนแล้วแล้ววิสเลกูอะ
ไม่ตายหรอ ถึกเหี้ย
มาแล้วผมดาบ เกมนี้ออกไอเบดห้าอัน
ทางที่ดีก็ออกงูช่วยตัวเองกันไว้บ้างนะ เพราะกูก็หนึ่งคนแล้วที่จะออก
ออกไอเทมเกียนได้ปะเกมเนี้ย ผมไม่รู้ไม่รู้อารมณ์ไหนนะผมออกไอเบดมาจริงๆเนี่ยพอออกมาส่งของแล้วเนี่ยยังงงเลยออกมาทำไมเนี่ย
เฮ้ยมาว่ะมาว่ะ
มามา
บวกดีบวกดีรออะไร ชีวิตนี้ไม่มีถอยอยู่แล้วเว้ย ออก บี เค บี แต่แรกก็จบละออกไอเบดมาโอ้สตันไม่โดน
ไอ้เหี้ยแม่งหลงป่านี่ว่ะ แม่งเดินเส้นทางนักเลงไอ้เหี้ยทางเนี่ย
โคตรช็อก
อุ้ยตบกูไปแล้วนั่นล่อหมูเสือสั่นเอาคอกันมันเลย
อ้าว เฮ้ยตันหน่อยตันหน่อย เวรกรรมโดนคอย เอา
ไอสัตว์
เอาเดี๋ยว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  อารักหน้ามาจากไหนวะ
เสียรักหน้าเฉยเลย
ผิดตัวไอ้เหี้ย
ใช้หนึ่งได้ถึงสองเว้ย
ไอ้เหี้ย
ไปไปไป
ไปฮุกผ่านหน้าแอคติดอารักหน้ากูงงเลยสัส
เดี๋ยวผมเฮ้ยโหเกมนี้แม่งทีมดีใช้ได้ ตีตีแรกตีแรก
อ้าวเหี้ยกดผิดกดเขียว กดผิดกันใหญ่
ตีแล้วผม ตีเลยตีเลย โอ้โหว่าตายดิจิเนียมาละ
อ้าวไอสัตว์นั่นมือกูลั่นกดอันตีเลย ไม่ต้องใช้ละร้อยหนึ่งรอไปเหี้ยร้อยหนึ่ง
จบ จบละชีวิต
ไปแล้วไปแล้ว
เลิกเลิกเล่นเลยนะ
กูไปเขินที่อื่นเลยเหี้ยไปดีกว่า
จังหวะบวกกันตั้งเยอะไม่ไม่กดไม่มีใครอยู่ไม่กดเฉยเลย
ไปแล้วไอ้เหี้ยเขินชิบหาย
อารมณ์แบบฟอร์มเซียนไงเดี๋ยวต่อให้อะไรแบบนี้ กูช่วยกูช่วยแถแล้วเพื่อนไม่เป็นไร เฮ้ยโอ้โหสี่ตัวไปเฮ้ย
แต่แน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 ่ไอ้สัตว์หลับไปดิ
เอา ตามไม่ทันอีกแล้ว
เนี่ยเป็นไงอ่ะ
อ่าน
เจอสเต็ปเทพสองคนเข้าไปล้วงงงเลยงงเลย
หันไปดูไลฟ์แชทสดนะเมื่อกี้ ตามเพื่อนไม่ทันว่ะเฮ้ย
เน่งนะเน่งนะเน่งนะเน่ง ไปทือมัน
อื
มันตีสี่สิบวิเว้ย
ม ก็ผมคิดก่อน
ได้บวกแน่นอน
คือตอนนี้ บี เค บี กูไม่เอาแล้วจริงๆเพื่อนๆ บี เค บี ไม่ทำแล้ว มาละ ยิงละ ไม่ทันละ อย่าขวางทางกู ตามไม่ทันวะ ตามไม่ทันอีกแล้ว
ทำไมมันไวเว้ยมันเหมือนภาคตัดเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมองไม่ทันหรอก
เออ <laughs>
เออผมไม่ออกบิงด้วยไงเกมเนี้ยเอาของเลย
โว้ย
เอ้ย ทันวะ ตีตีตี เบอร์เซิร์กตีไปเรื่องอะไรกด โอ้โห
รอว่ะรอในป้อมเมื่อวะรอในป้อมเมื่อวะถามแค่เนี้ย
สวย เอาปะล่ะ
โอ้โหจะเข้าไปยืนดีให้เลย
เอาเลือดมาให้กูก่อน
เอาเอา
ตายเฮีย
เอาเอา
เว้ยไม่ดูแลกูเลย
ตายซะ
กูตานช่วยเลยนะเมื่อกี้
<laughs> ชนะแล้ว
สกอร์อยู่ที่สิบเอ็ดตายสามครับผมเกมนี้
แนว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 แต่แนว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 
เฮ้ยมันดีเว้ยเกมนี้ใช้ได้ใช้ได้
เล่นอีกป่ะ
ต่อไหมต่อไหมเออ
เล่นกันอีกไหมมาเดี๋ยวเดี๋ยวชวนไปก็ได้เดี๋ยวผมชวนไป
เล่นเล่นเล่น มาแล้วกูได้